แล้วก็เพื่อนๆได้เวลาตัดผมแล้วครับ <coughs> อัดเป็นคลิปเอา
เอาทรงยังไง
ลองทรงสูงครับ
เอาทรงสูง
ครับ
สั้นหน่อย
สั้นสั้นหน้า ดีไม่ฮิตเหมือนน้องๆเราอันนี้บากข้าง
ไอ
ถ้าบากข้างเข้าท่าปะ
ยุ
<laughs> บากข้างเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ได้เวลา มาตัดหงอกตัดผมครับ ได้เลิกได้ยามยามดีนะเพื่อนๆ มาชมการตัดผมด้วยกันครับ
ไอ
พิกัดอยู่บ้านป่านะครับ ตำบลตรีณรงค์อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ ร้านช่างโตนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆทุกคนแวะเวียนมาใช้บริการด้วยนะครับ บริการดีดีครับเพื่อนๆ ผมไปชมการตัดผมด้วยกันนะครับ คลิปสร้างรายได้นะครับเพื่อนๆ สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวครับ คลิปนี้ก็น่าจะยาวจะดี
ลง ใน YouTube ใช่ไอลงใน
ลงหมด
เฟซบุ๊กใช่ไหม
สองอย่างเลย
เราลงเองหรือว่ายังไง
ลงเอง
ลงเองใช่ไหม
ครับ
ลงสองอย่างเลย
ลงเฟซไปก่อนก่อนจะลงตัวนู้น อันนี้คนเข้าถึงก็จะดีนะ คนจะเห็นนะ เยอะนะมันเบิกเรามันข่อยนี่ก็เยอะไปเหนือไปกลางไปใต้นี่เพื่อนเยอะนะ มันหงมันป่าก็เยอะเพื่อนๆ เลยไม่ได้เตรียมพร้อมน้ำเนิมไม่ได้ยังไม่ได้นี่ ปีนี้ไวนะ แป๊บเดียวก็จะปีใหม่แล้ว ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย <laughs> ปกติกลับมาจากที่นู่นกี่โมง
2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เนาะ
2 ทุ่มเลิก 2 ทุ่มแต่ว่ามาถึงนู่นนั่นนี่3
กะแล้วว่า
ทุ่ม
เมื่อคืนกะว่าจะโทรมาหานะเมื่อคืน แต่ว่าจะเข้ามากลางคืน
ต้องคนดูเท่าไหร่ถึงจะก่อเกิดรายได้
อันดับแรกเลยก็5,000มันมีผู้ติดตามมา5,000
โอ้โหไม่ง่ายเลย โอ้5,000ยาก
จริงเอาจิ้มเอาเนาะใหม่ๆอ่ะ
อ่า
ต้องง่าย แต่พอเกิน5,000มันก็จะจำก็จะจิ้มยากหน่อยมันก็จะจำกัดเราต้องรอให้ เพื่อนๆทุกคนได้มาติดตามเราเองไง แต่พี่โตน่าทำบอกแล้วน่าทำเพราะช่วงนี้มันไม่มีกฎเกณฑ์แล้วต้องรอเขาเชิญอย่างเดียว รอทาง Facebook เขาเชิญอย่างเดียว
อืม
เพื่อผมนี่ถ้าพี่ทำผ่านแน่นอน มันเป็นคลิปสร้างรายได้อยู่แล้วเกี่ยวกับการตัดผม
อืม
เจาะจงประเด็นแน่นอนเหมือนที่ผมเคยบอกกันล่ะ แต่นี่พี่โต แต่ ไอยูผมอ่ะ
อืม
ช่วงแรกจะใกล้แล้วนะ460เลยนะช่วงแรกตั้ง500คนนะ ไป460กว่าแล้วนะ
ต้องมีคนติดตาม5,000นะ ต้องเท่าไหร่ถึงจะไลฟ์สดได้
ตัวไหน
ถ้าเป็น Facebook อะ
Facebook ไลฟ์ได้เลย
ถ้าเป็น YouTube อะ
YouTube ต้อง5ครั้งแรกต้อง50คนก่อน50คนจะมีกุญแจล็อกนะ กุญแจล็อกไว้อยู่
หมายถึงไง
คือเฉพาะเพื่อนๆที่ มีโปรไฟล์เป็นของไอ้ YouTube โดยตรงมันถึงจะเข้าดูเราได้ ถ้าคนไม่ได้สมัคร YouTube ไว้เข้าดูไม่ได้ มันมีกุญแจล็อกไว้อยู่ เฉพาะเพื่อนๆที่ มีไอ้นี่นะถึงจะเข้าดูได้ในช่วง50คน <laughs>
ยังไม่เปิดเข้าไป
ใช่ยังไม่เปิดให้กระจายให้เห็น
อ๋อ
ยกเว้นเราจะต้อง500คนก่อนกุญแจถึงจะปลดล็อกตัวนั้นได้
ถ้าคนเข้ามาดูเอาแล้วคนจะเห็นได้ไงล่ะเขาไม่เปิดกว้าง
ก็ต้องเฉพาะคนที่เขาเล่นกันจริงๆตัวเนี้ยมันถึงจะเห็นเรา คนที่ทำคลิปสร้างรายได้เหมือนกันตัวเนี้ยถึงจะเปิดล็อกได้ ถึงจะเข้าไปดูของเราได้ มันเป็นเล่นนะผมวันนั้นผมไลฟ์2เที่ยวขึ้นหลัก
อืม
1,300 1,400นะ
อืม
ไลฟ์เฉยๆนะ มันมีจังหวะเขาไอ้นี่ โอ้แต่ก็มันก็ถือว่ายากอยู่แต่ก็ไม่เกินความสามารถเราแล้วเราก็ลองทำไปเรื่อยๆ พยายาม สร้างคลิปสร้างตัวตนของเราสรรสร้างคลิปดีๆขึ้นมาเงี้ย ได้ แล้วเพื่อนๆก็ หลักๆเขาจะเน้นไปทางแบบ การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไง เราจะต้องเข้าไป ดูของเขาของเพื่อนๆแล้วก็ไป
พูดถึง Facebook หรือ YouTube เนี่ย
Facebook
อืม
เราจะต้องเข้าไปแบบ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะ
อืม
ไปตอบคอมเมนต์อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆเขาก็จะตามเรามาถ้าเราไปแค่ถูกใจเฉยๆไม่คอมเมนต์ เขาจะตามกลับบ้านเราไม่ได้ เหมือนเขาจะเข้ามาดูของเราไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการ ปฏิสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเราจะ กระหน่ำแบบ โพสต์อย่างเดียวนะ
เขาก็ไม่เห็นไม่นั่น
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่ตาม
หลักเลยเราจะต้องไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆให้ได้เยอะมากที่สุดเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาเราเอง ถึงมาไม่มากแต่ก็มาเรื่อยๆ พยายามยืนยันตัวตน อันดับแรกเลยนะ หนึ่งวันเราจะต้อง ลงตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่ อย่างเช่น อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดี
อืม
หนึ่งครั้งนะโดยไม่มีรูปภาพแต่เป็นตัวหนังสือนะ อันดับที่สองเราจะต้องลงภาพนิ่งคือมีรูปภาพ
อืม
อันดับที่สามเราก็คือเราจะต้องลงสตอรี่ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้เรา สามแล้วนะอันดับที่สี่ เราจะต้องลงคลิปสั้นเรียว อย่างน้อยๆวันหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า3คลิป ถ้าเราลงมากกว่า3คลิปยิ่งดี อันดับที่5เราจะต้องมีการไลฟ์สด เพื่อเพิ่มการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆมีทั้งหมด5ครั้งแต่อย่างน้อยๆการไลฟ์สดเรา อาทิตย์หนึ่งต้อง1ครั้ง อย่างน้อย ไลฟ์ทุกวันก็ยิ่งดียิ่งเปิดค่าการมองเห็นให้เราดีที่สุด
สำหรับ Facebook ใช่ไหมพูดถึง
ใช่ๆพูดถึง Facebook เรา
อืม
นี่แหละเราจะต้องทำอย่างนี้ทุกวันให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ AI เขาเห็นความดีเราว่าเราตั้งใจทำแบบรักษาระดับ มาตรฐานของเราให้สม่ำเสมอ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า AI เขาจะเห็นความดีแล้วก็ ส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาให้เราเพื่อสร้างรายได้
เครื่องไม้เครื่องมือหมายถึง
หมายถึงแบบ ที่คล้ายๆว่า โฆษณาเป็นคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยพวกโฆษณา stream หรือโบนัส ประสิทธิภาพอย่างเงี้ย แล้วทุกวันนี้เขามีเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นแบบคล้ายๆโบนัสของ story ด้วยนะ เขาเปิดช่องทางการสร้างรายได้ได้หลายทาง
อืม
ใช่ใช่ตอนเนี้ย แล้วกฎเกณฑ์ใหม่ของ Facebook ตอนนี้ก็คือ เราไม่ต้องไปทำนาทีถึง60,000 นาที เรามีหน้าที่ส่งการบ้านเขาอย่างเดียวรอให้ Facebook เขาเชิญเราอย่างเดียว เชิญก็หมายถึงว่าเขาจะส่งเครื่องไม้เครื่องมือให้เราสร้างรายได้ได้
อืม
ในแต่ละประเภท นั่นแหละ มีหลายอย่าง ตอนนี้เขาครอบคลุมไปหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ที่ AI Facebook เขาจะส่งเครื่องไม้เครื่องมือเราอย่างเดียวอย่างดี
อืม
อืม เราไม่ต้องไปเก็บ60,000 นาทีแล้ว แต่เราไม่ใช่ว่า
อืม
เรา ถึงไม่ได้เก็บ60,000 นาทีก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องไลฟ์สดนะ เราต้องไลฟ์สดเพื่อมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเหมือนพบปะพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยไง นี่แหละหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งไลฟ์สักครั้งก็ยังดี หรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่ง
ยิ่งเยอะยิ่งเดือยิ่งเยอะยิ่งดี
ใช่ยิ่งเยอะก็ยิ่งดียิ่งจะทำให้ ช่องของเราได้เติบโตเร็วขึ้น พยายามไปดูคลิปเพื่อนๆไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะต้องลงคลิปอย่างเดียว ประมาณนี้แหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ AI เขาเพราะว่าเขาเป็น
เราต้องลงเรื่อยๆ
คอม
AI จะได้เห็น
ใช่ใช่เขาจะได้เห็นความดีเราว่าสม่ำเสมอ
ว่า เรามีความตั้งใจจริง
ใช่ใช่ถึงจะ รอเขาส่งเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อมาให้เราสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย
เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเช่น
ก็ การอย่าง ตั้งค่าการสร้างรายได้จาก คลิปสั้นโฆษณาเป็นพวกโฆษณา
อืม
ใช่
อืม
ปกติเราก็
จนกว่าเท่าไหร่ถึงจะสร้างรายได้ได้
อะไรนะ
จนกว่าจะมีคนดูเท่าไหร่ถึงจะ สร้างรายได้ได้
ตัวนี้ส่วนมากเขาไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้น ไม่ใช่ว่าไม่เน้นนะเพราะว่า คลิปมันจะปังไม่ปังมันอยู่ที่คลิปของเราอยู่ที่ AI เขาจะดันเรา ว่าเราสรรสร้างคลิปแบบมีประโยชน์อะไรอย่างประมาณนี้ไง มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนี้ย ไม่จำเป็นจะต้องยอดวิวเยอะไหมถ้าคลิปเราดียังไงยอดวิวเราก็ต้องเยอะอยู่แล้วเพราะคนเขาก็ต้องมาถูกต้องไหม
อืม อืมอืม
ถ้าเราคลิปเราไม่ปังไม่ดี ยอดวิวมันก็จะน้อย
อืม
อืม ประมาณนี้แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างรอ
แล้วไอ้
AI อย่างเดียวครับ
แล้วเขาก็จะให้ ต้องเท่าไหร่ถึงจะก่อเกิดรายได้ได้
ก
คือ
็
เราต้องทำเรื่องเราต้อง หรือเขาจะส่งเรื่องมาเองว่าคุณสามารถทำรายได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาจะส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาให้เราเองหรือเรา
คุณสามารถ สมัครก่อให้ก่อเกิดรายได้ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาถึงจะส่ง
ถึงเวลานั้น ทำไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆก่อนส่ง
จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมก็คือคนดูเยอะๆแล้ว
ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวค่าใช่ใช่
ประมาณนั้น อืม แต่ตอนแรกก็ทำไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ส่วนมาก พยายามทำเป็น คลิปแบบหลากหลาย หลากหลายหมายถึงว่าคลิปธรรมชาติอย่างเงี้ยใช่ไหมคลิปอาหาร คลิปแบบ พวก เกี่ยวกับการสร้างรายได้เราเหมือนอย่างตัดผมอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ก็เป็นคลิปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเราใช่
เราก็บอกทุกอย่าง เทคนิคทุกอย่าง
ใช่บอกเทคนิค
ที่เรามีประสบการณ์แล้วก็
ใช่ใช่
ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าเออเขา
เขาจะดันเรา
ก็จะให้
โอเค
คนดูเขาก็อยากดูว่ามีเทคนิคอะไรบ้างซึ่งคนอยากจะเรียนรู้ในการตัดผมใหม่ๆ
ใช่ ใช่ใช่
เพราะมันก็มีเข้ามาตลอด
ถูกต้อง ใช่แต่ละอาชีพจะ มีช่องทางเทคนิคของเขา
เทค เทคนิควิธีการเยอะมาก
ใช่ใช่
แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
ใช่
แต่เยอะมากอืมก็มีเหตุผล
เหมือนเราไปทำอย่างทำนาใช่ไหม
โอ้ทำมาเทคนิคเยอะ
อ่า ทำนาก็มีเทคนิคของเขาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม อย่างเราทำการทำงานอย่างเงี้ยเราก็มีเทคนิคของการทำงาน มีหลายรูปแบบหลากหลาย พยายามทำคลิปให้เป็นรูปแบบหลากหลายไปก่อนนะครับเพื่อนๆ อย่าทำแต่ซ้ำๆเดิมๆนะ
อืม
เพราะเราทำงานแข่งกับ คอมพิวเตอร์หรือ AI เขาจับ พฤติกรรมของเรานะครับ การทำซ้ำๆเดิมๆไม่ดีนะครับเพื่อนๆหากคลิปนี้มีประโยชน์ขอเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมครับ วันนี้มาตัดผมครับเสริมความหล่อหน่อยครับ นี้ก็คุยกับช่างครับ
อืม
มาดูเทคนิคของช่างในการตัดผมนะครับ
อืม
ตัดผมไปด้วยสนทนากันไปด้วยครับแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับ
อืมจนทำไปเรื่อยๆทำ
ใช่ใช่
ลงไปเรื่อยๆ
อืม
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าถึงจุดจุดหนึ่ง
ใช่จนกว่าเขาจะเห็นความดีเรา ต้องแบบ พยายามรักษาให้สม่ำเสมอ ทำทุกวัน
ถ้ามีคนดูเยอะ
ใช่ พยายามทำทุกวันให้สม่ำเสมอ
มันเป็นเส้นทางที่ต้องต่อสู้
อืม
แต่พอไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็จะนิ่งละ
ใช่
แต่ของ YouTube ของเขาจะ ประมาณล้านคลิปมันถึงจะได้10,000
ตอนนั้นค่อยว่ากัน
ประมาณล้านคลิปแต่ว่าเขาสะสมไปเรื่อยๆนะ
ว่า ใช่ใช่
Facebook ก็คงจะ ใกล้เคียงกันหรือคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ แต่ละ
สะสมไปเรื่อยๆนะสะสมไปเรื่อย
แต่ละตัวจะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกัน
ๆอ่า
ครับ
ทำคลิปสั้นๆสัก3-4-5 นาทีได้ไหม
โอ้คลิปสั้นเขาแค่ประมาณ14 วิเองครับ
คล้ายๆ TikTok แต่ก็ได้ไม่เป็นไร
จะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับ